ที ยี่สิบห้าถึง ที สี่สิบสอง รออีกสักครู่นะครับ จะเป็นการเรียกตัวนะครับ ตอนนี้นะครับขออนุญาตเรียกทั้งสองรุ่นนะครับ ตั้งแต่ ที ยี่สิบห้า นะครับ ถึง ที เข้าทางซ้ายมือนะครับ ริดแบนด์สีเขียวรุ่นเกิดปี ห้าหก ไปขวามือนะครับผม จะแข่งที่สนามเดิมเลยนะครับ